เนี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะคนเรียกร้องมาเยอะมากว่าอยากให้พี่แบบมาถ่ายคลิปกับ Epic Time กับคนนี้เลย กับคนนี้เลย
อาการมึงออกเยอะมาก
ผมรอวันนี้มานาน
นี่ทุกคนตอนนี้บอกเลยว่ามันมีหลายคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะเลยอะว่าพี่ๆ The Snack อยู่ตรงส่วนไหนในเชิงสกา ในคลิปนี้เราจะมาบอกว่า
ไม่บอกหรอกว่า
เดี๋ยวรอดูเพราะเราวันนี้เราจะมาให้เห็นสตูดิโอของ Epic Time
แกผมมันเนี่ย
มาศึกษางาน
มาศึกษางานก่อนเพราะว่าหลายในคอมเมนต์น่ะถามเยอะเลย The Snack แม่งไปไหน The Snack แม่งไปไหน
The Snack ไปห้องโล่หลายคนก็พิมพ์ไปแบบ
นอนอยู่ห้องโล่
ทำงานอยู่ห้องโล่เดี๋ยวนี่แบ่งแยกเป็นโซน
แบ่งแยก
หมอปลามา
หมอปลามาแบ่งแยกเป็นโซนอันนี้โซนตัดต่อ
ตัดต่อเท่นะ
แต่นี่เขามีเด็กฝึกงานด้วยนะ แต่เด็กฝึกงานเขาบอกว่าอายุ27นะ
ไม่ใช่แค่เด็กฝึกงาน
ไม่มีแม่เราด้วย
ไม่เขาเรียก PR ร้าน
อ๋อ PR ร้าน น้อง แต่ว่าวันนี้คือจริงๆแล้วอ่ะคนเรียกร้องมาเยอะมากว่าอยากให้พี่แบบมาถ่ายคลิปกับ Epic Time กับคนนี้แหละ กับคนนี้แหละ กับคนนี้เลย
ไปเลย อยู่นี่มาดิมาแล้ว
โดนโดนเล่าล่ะ
ไปเลยพี่ ผมรอดูอยู่
นี่หลายๆคนบอกมาทักแบบมาในคอมเมนต์อยากให้ไปหาพี่อุ๋มอุ๋มพี่อุ๋มอุ๋ม
โอ้โหไม่ขยับไปไหนเลย
มา
พี่ยิน
ว่า
ล่าสุดมีรถมารับเขากลับบ้านตอนนี้
เฮ้ย
รถอะไรครับรถอะไรครับ
มาจ้า
มาด้าสีดำ
ใช่
มาด้าสอง
พี่ยีนไหมเนี่ย
เอาแล้วใช่
ปอนอยากเห็นอะไรเอกอยากเห็นอะไร
ไอจีพี่ในไอจี
เดี๋ยว
อาการมึงออกเยอะมาก
ผมรอวันนี้มานาน
พี่ขอดูพวกแอปพลิเคชันที่เขามีก่อนเขามีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรค่ะ
True Money คือเป็นธรรมเนียมของรายการเราจะเข้าบัญชีธนาคารแล้ว
ก็โอนเข้ามา
เกมพวกคุกกี้รันปันโปก็มีนะQQ อันนี้คืออะไร
พวกไปเขาอะไรไปกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอุทยานเขาต้อง
โอ้ชอบแบบธรรมชาติ
กลางป่ากลางเขา
Outdoor
ว่าอิ๋มเอา
อินสตาแกรมใช่ไหม
อินสตาแกรมข้อความเยอะ
มันไม่มีอะไรเลยคุยแต่กับเพื่อน
แต่เป่าน่าจะโตกว่าเฮ้ย
อะไรโต
คุยไปเที่ยวกัน
ผู้ชายปะ
คุยกับ
ผู้ชาย
เพื่อนหนูคุยกูมันอยู่
อุ้ยเขาคุยกันเป็นจริงเป็นจังมากเลยนะ
ใช่ก็กำลังจะไปเที่ยวไง
ไปเที่ยวด้วยกันด้วย
ไป outdoor เหรอ
เพื่อนไปเที่ยวอยู่หลายคน
แต่อันเนี้ยกูขอดูเข้าไปดูของคนนี้
มิสเตอร์ไบอัน
เฮดดีไป ทนดีจังอ่ะ ไอ้อันไอ้อัน
โคตรเหี้ยพังกันหมดอ่ะ
นี่ทำไมดูเศร้าไอ้ไม่รู้ไม่ได้ ไอ้อันไอ้
มาเป็นสุภาพบุรุษอีกแล้ว
อันไหนแจ็ค
ใช่เหรอพี่
เรื่อยคนเนี้ยต้องเลื่อนไปเรื่อย
ไม่ค่อยมีอะไรคุยปกติมาก
แล้วความรู้สึกเรากับเขาปกติไหม
มันก็ไม่ปกติหรอกมันก็ไม่ปกติหรอกมันก็ไม่ปกติ
มีคนไหนอีกเอก
ผู้ชายหอดกล้ามใครวะ
กระเทย
ฤดูการล่าเหยื่อแล้ว
โอ้ย
คือมันถ่ายรูปแบบเซ็กซี่หนูถามว่าหนูกดเกลียดแล้วมันก็บอกฤดูการล่าเหยื่อมันเป็นกระเทย
เฮ้ยไหนไหนไหนนี่ไงสลัมเนี่ย
ยินเป็นอะไร
มีอย่างเงี้ย
ก็คุยปกติ
ไม่เห็นพระอาทิตย์เหมือนเดิมเลย
เฮ้ย
เศร้าจัง ไม่เห็นจะขึ้นทั้งตก ชอบไปทะเลเหรอ ชอบแต่กูชอบภูเขาเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เปลี่ยนบรรยากาศ
เอาดอง
เอาดอง
เอาดองจริง
ตอบยากจังมันแล้วแต่ฤดูอ่ะ
กูเหมือนฟังละครวิทยุ
อิ่มชอบแบบไหน
ชอบภูเขา เพราะไม่ใช่เราไงชอบ
แค่กูอ่านแค่คำว่าชอบภูเขาเนี่ยก็รู้ว่าตอนและเสียงเนี้ย
เพราะว่า
มึงพูดน้ำเสียงดิ
ชอบภูเขา
อ่านคำนี้ดิ
ชอบภูเขาฟิน คุยปกติ
เอาให้สุดและจบที่ยันเช้าไปเลย มึงอ่านอะไรมึงอ่านอะไรมึงอ่านให้กูมึงอ่านให้กูไม่ได้ปรุงแต่งเลย
ไหนหรือบอกว่าเอาให้สุดแล้วจบที่ยันเช้า
ภูเขาอะไร
ไม่หวังไม่เลิกทำอะไรครับเขานอนดูแอแล้วอยู่ดีมึงใช้คำว่าเขาแล้วเหรอ
ได้หนูเรียกตัวเองว่าอะไรอ่ะ
กู
เราก็ได้
เราก็ได้
หนูเขากับทุกคน
เอาไม่เห็นเขากับกูบ้างเลย
ไม่
เรียกโอ๊คไอ้ตาลว่าอะไร
ตาลพี่โอ๊ค
แล้วตาลแล้วแทนตัวมึงว่าอะไร
ตาลเรา
ตาลเราทำไมมึงไม่เขา
เขา มันเขาไม่ได้เขามีแฟนกันหมดแล้ว
ทำไม อ๋อเราต้องเขากับคนที่ยังไม่มีแฟน
นี่เอางี้เรารู้สึกไงกับคนนี้
ก็ดี
ก็ดีหลายคนแล้วในไลน์พี่ในไลน์ยังไม่หมดในไลน์
เอาตายแล้ว
อันแรกอาค่ะ คุยเรื่องสุขภาพ
นี่ดูอันนี้ดีกว่า
นี่ไงคนนี้แหละ
ตอนไหนก็ได้
เมาแล้วเนี่ยกินไปกี่คืน ขวดเดียว
กำลังดีเลยหลับสบาย เรานั้นเราเนี่ย
กึมหลับลึก
ใกล้หมดยัง
กูว่าเสียงมึงหลายขวดแล้ว
หมดแล้วจะนอนแล้วครับเช้าแล้วอันนี้เช้า โอ้ยหลับจริง
ขอทำงานอยู่
เหนื่อยอ่ะไม่อยากทำงานเลยครับ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ผ่านไปวันหนึ่งแล้ว
นี่ดูดิเขาแชร์รูปอะไรกันบ้าง
อ๋อเขาไปเที่ยวเขาถ่ายมาให้ดู
เพิ่งคุยอันนี้กูรู้เลยเพิ่งคุยเพราะว่าจะไม่ค่อยส่งหน้าตัวเองไปเท่าไหร่
ถ่ายแต่ส่งไปไอจีแล้วมันถ่ายไปแล้ว
คนนี้ไปที่เขามารับใช่คนนี้ไหม
ใช่
เพิ่งคุยทีเดียวเขามารับแล้ว
เฮ้ยไปกินข้าว
แล้วอะไรต่อ
ก็กินข้าวเสร็จแค่นั้น
ไม่รู้อ่ะถ้าปุ๊บมึงตะโกนชื่อกูด้วยพี่เย้
ตะโกนทำไม
ให้รู้ว่ากูแม่งอยู่กับมึงด้วยในตอนนั้น
อะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจ
หรือถ้าจังหวะนั้นนึกใครไม่ออก
คุยงาน
ในรูปอ่ะไปดูในรูปเลย
ไปดูรูปที่ลบ
อ่ะดูรูปที่ลบเลยนะ อู้กล้าบอกคนรูปเลยอู้
สลีปทั้งนั้นอะ
จือทำไมป่าเดี๋ยวกูจะทำหน้าแบบมึงนะ
หนูไม่ได้จื้อป่าแต่คือหนู
ผมไม่เคยเห็นมันลุคนี้เลยนะมันไม่เคยทำหน้าอะไรผม
เฮ้ยทำไม โคเวอร์
เขาสังเกตเนี่ยลบเขาจะลบรูปเอกรูปทัพทีมเยอะมากเลยเนี่ย
คงลบเครื่องแล้ว
นี่ไง
มันคิดไม่ซื่อกับเอกก็ได้
วิโชลิ้นเอะโชลิ้น
แล้วไม่ดึงที่ลบทำไมเนี่ย
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
เป่าใส่ ทุเรศชิบ
อยู่ๆก็เลย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีบอล
ไปดูรูป
ไม่แปลกใจแล้วเขาส่งเมลมาด่าเนาะ
อ่ะทำหน้าอย่างนี้ดูดิ
ดูปลอมอ่ะนี่น่าจะแต่งเยอะอยู่นะ
ไม่ได้แต่งถ่ายในจี
เนี่ยกูบอกแล้วมึงอะอย่าคบคนนี้เยอะ
เห็นไหม
อยู่กับเขาเยอะมึงเนี่ยถือว่า
อ่ะเอกสรุปคนนี้ให้หน่อย
ผมรู้จักน้องเขาก็ส่วนหนึ่งเป็นคนขี้เหงา
แสดงว่าน้องยังโสดอยู่
ผมไม่ชัวร์อันเนี้ยจริงๆน้องอาจจะเจ้าชู้นิดนึง ผมว่ามันก็มี
เฮ้ยมันเป็นกิมมิคเว้ย
มันเป็นผู้หญิงเลือกได้อยู่แล้ว
ไม่เลือกได้อะนานๆมาทีพอมาก็คุยอะไร
ไม่มันเคยปรึกษาผมมันก็บอกว่ามันก็อยากคุยให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ
อ๋อ
ให้แบบมีแรงทำงาน
อยากจะมีสักทีอะไรเงี้ย
เพราะตั้ง
เวลาโดนผมทำงานไง
แต่พลาดจากไอ้แมน
ใช่
โอ้โห
เขาก็เริ่มเสีย self
ไม่เป็นไรเข้าใจ
เขาเป็นคนที่เสียฟอร์มไม่ได้ในเรื่องนี้แบบเวลาจีบใครไม่ติดเขาจะแบบเสีย self นิดนึงน้องอิ๋มอะแต่เขาน่ารักเขาน่ารักผมดูแล
จริงนะคุณมีอะไรจะปฏิเสธไหมครับคุณหนุ่ม
ไม่ได้เจ้าชู้
แต่เรื่องจริงไหมฮะที่คุณจีบแมน
ก้ำกึ่ง
เฮ้ยยิ้ม มึงยังคุยกับกูพี่ไม่เคยตอบ
เฮ้ยเดี๋ยวไว้อัปเดต patch ใหม่ใน EP ที่2เลยว่าเดี๋ยวจะเอาแชทที่คุยกับไอ้แมนนะเขาเคยคุยกับไอ้แมน
โอ๊ยมันไม่สำคัญแล้ว
เมื่อเธอหมดใจ อยู่ต่อไปก็มีแต่ช้ำ
ไอ้แมนตกกระป๋องแล้วเว้ย
ดราม่า
อ่ะ
เรียบร้อยนะ
ได้ไฟล์แล้วปิดรายการได้
โอเคครับจริงๆแล้ว
บอกหนูโสดหน่อยพี่อินหนูจะได้มีคนคุยมาก
เห็นไหมเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอุ๋มอิ๋มอ่ะมันอยากให้เรามาถ่ายรายการประเภทลักษณะแบบนี้กับอิ๋มมากเพราะว่าอิ๋มอยากให้ไปบอกทุกคนไงว่าอิ๋มมาโสดจริงๆแล้วเราแบบไม่ได้บังคับข่มขืนใจหรือว่าอะไร
ไม่ได้บังคับเลย
ใช่ใช่
ใช่เขาต้องการอยู่แล้วอย่าลืมอินสตาบอมไปครับ
อินสตาบอม
ไอจีอุ๋มอิ๋มขึ้นตรงนี้เลยครับดูคลิปนี้จบแล้วไปบอมว่า
ขึ้นว่า
อิม Outdoor
แค่ชอบธรรมชาติ
แค่ชอบเอาดอไง
อิ๋ม Outdoor เอฮาเออะเออะชวนคุยเข้าเรื่องกินเบียร์
To be continue อ่ะ
โอ้โหหน้าตาตื่น
โอ้ยโลกใหญ่